วันที่แล้วซื้อสองสองแปดแปด
ทริปเราไปเที่ยว ตะลุบตุบตามกันที่เอ่อกลางทะเล ไม่รู้จะโดนดาเทตรงไหนนะคะ แต่ว่าวันนี้พร้อม
ไปรับเพื่อนอีกได้ไหม
เราจะไปตะลุบตุบตับเรือคันนี้กันนะคะวันนี้ อ้อยอ้อย
ไม่ติด ติดไหม
อาสมาค่ะอาสมาค่ะ
เลิศเลิศเลิศ
ใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ นาทีในการไปถึงจุดแรกในการเล่นน้ำคือการัง เราเล่นน้ำประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีแล้วก็เดินทางมาขึ้นแล้ว
โอเค let's go
ไปเป็นคลิปค่ะ ก็ตอนนี้กำลังจะลงเล่นน้ำนะคะ ในพื้นที่ตรงนี้ นี่ค่ะบรรยากาศด้วยน้องเซนะคะลงมานี่ค่ะ
ลำนี้เหลือที่
โอ้เดี๋ยวให้ดู
ไปแล้ว
เหลือที่เท่าไหร่นะ
ที่ twenty-one
They will do for me. You need camera?
นี่นะ
จ้า Yes. นี่ละเอาโทรศัพท์ขึ้นมานี่ได้ไหมหรือมันไม่ได้
ลงไปเธอลงค่อยๆนะ
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
I have cloud.
We have crowd we beautiful. มันไม่ไป
ตีค่ะ
ยังไงต่อ
แสบตามาก
ช่วยด้วย
เข้ากลางครับ
กลางยังคะ
เข้ากลาง
กลางยังคะ
ปล่อยมือได้เลยครับ
หนูขอแค่ภาพผลักไปหน่อย เอาเหรอ อ้าวเย้
อันนี้คลิปนะจ๊ะ
พายซ้ายพายขวามันจะไปซ้ายพายซ้ายมันจะไปขวา
อ๋อเดี๋ยวไปแค่โดนแดดที่รักถ่ายได้เลย
ว้าวสวยมากเลยครับหันหน้าทางนี้นิดนึงอ่า
เอาเข้าซ้ายด้วย
สวยครับสวย
ถ่ายแล้ว คนสวยถ่ายง่ายครับ
โอ้โห ไม่ยอมแพ้ ทีละทีละทีละ
ครับจบแล้ว
ใช่ใช่ I see แล้ว I see แล้ว I see I see fish แล้วไปไหนค่ะ
เออเออ คนเล่นครั้งแรก ไปนู่นเลย
เอออุ้ยจับยังไงวะน่ะงง ว่ายน้ำไม่เป็นนะชิวนัสวิมนะ ชีแคนนอตสวิม
ทางนี้ครับ ทางนั้นก็ได้พี่
อยู่ทางนู้นเจ๋ง
สามสองนู่นนู่นอยู่ที่
ตอนนี้คือทริปที่แบบว่าล่องเรือของเราทั้งวันทั้งคืน ปิดทริปแล้วนะคะ อยู่ท่าเรือฉลองเรียบร้อยแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ เลิศมาก ทริปนี้มีผู้สนับสนุนเป็นทางการ
เปิดใช่ไหม
อ่าเบียร์อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเก็บใส่ลังไว้ให้
นี่เครื่องดื่มเยอะแยะไปหมดตลุกตับ แค่นี้นะคะ
เอาคุณนึกว่า
ขอบอกว่า Phuket มีอะไรที่เยอะแยะมาเที่ยวเยอะนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ได้ด่าอี